สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Memory Dream Fun นะครับ ก็ เป็นวันที่ใกล้จะปีใหม่เข้าไปทุกทีนะครับ หลังจากอัดคลิปนี้ตัดต่ออะไรเสร็จก็น่าจะเข้าใกล้วันปีใหม่ไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ ซึ่ง ทุกปีเนี่ยเราจะมีการ recap กันนะครับว่าปีนี้มีอะไรที่ผมรู้สึกว่าสนุกนะครับ แล้วก็ น่าสนใจน่าติดตาม มาพูดมาคุยกันนะครับ ในวัน ที่เกือบจะส่งท้ายปีเก่านี้นะครับ และแน่นอนนะครับ ผมก็ต้องบอกว่าอย่าลืมนะครับ ส่งชื่อที่อยู่เบอร์โทรมาร่วมกิจกรรมเพื่อรับของขวัญวันปีใหม่กันด้วยนะครับ ใกล้วันสุดท้ายคือวันที่ 31 แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าหลังจากวันที่ 31 ไม่มีใครส่งมาเลย สักคนนะครับ ก็จะไม่มีการแจกรางวัลเกิดขึ้นนะครับ ก็อยากจะให้ได้กันนะ รางวัลอาจจะไม่ได้มากไม่ได้มายนักนะครับ แต่ว่า ผมคิดว่าก็น่าจะมีหลายคนชอบอยู่นะครับ ผมไม่ได้ ซื้ออะไรที่มันแพงมากมาให้ แต่คิดว่าก็น่าจะถูกใจเราคอการ์ตูน หรือว่าแอนิเมชันกันบ้างนะครับ โอเคนะฮะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ เดี๋ยวจะทิ้ง end screen ไว้ให้นะครับ หรือว่าตัว i ตรงนี้นะฮะ ให้ทุกท่านได้ไปร่วมกิจกรรมกันเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ และต้องบอกว่านะฮะ ก่อนจะปิดปี 2024 ไป อย่าง ยิ่งใหญ่อลังการนะครับ กับการแสดงโชว์ต่างๆใน ปี 2024 นี้นะครับ ผมก็จะอยากจะบอกว่านะฮะ ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูช่องนี้นะครับ เข้ามาติดตามช่องนี้ แม้จะตั้งใจไม่ได้ตั้งใจนะฮะ หรือว่ามือลั่นกดพลาดก็ตามนะครับ ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ยังอยู่กันมาจนปี 2024 นี้นะครับ ถึงแม้หลังๆเนี่ยยอดวิวจะไม่ค่อยกระเตื้องเท่าไหร่นะฮะ แล้วมันก็จบลงที่ ผู้ติดตาม 1,333 นะครับ ในอนาคตอาจจะเพิ่มขึ้น หรือลดลงมากกว่านี้ ก็เป็นไปได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือแม้จะได้แค่ครึ่งทางของชั่วโมงชม ผมก็นับว่า มาได้ครึ่งทางแล้วนะครับ ขอขอบคุณ ทุกๆคนที่ชมช่องนี้มากๆนะครับ แล้วก็ขอให้ มีความสุขในวันปีใหม่นะครับ โอเคนะครับ เราก็เกริ่นมาพอประมาณแล้ว เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะฮะ ว่าปี 2024 นี้ ผมรู้สึก ชื่นชมชื่นชอบ การ์ตูนเรื่องอะไรกันบ้างนะฮะ อันนี้ผมก็จะขอพูดถึงนะครับในเรื่องของส่วนแอนิเมชันกันก่อนนะครับ แน่นอนนะครับ ปีนี้จะเป็นใครไปไม่ได้นะครับ นอกจาก ดันดาดันนะครับ ที่มีกระแสอย่างต่อเนื่องยาวนานนะครับ ซึ่ง ผมรู้สึก ชอบเหมือนกันนะครับสำหรับดันดาดันอนิเมะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมไปอ่านการ์ตูนเล่มนะครับ พอเปิดใจให้มันนิดนึงก็รู้สึกว่าการ์ตูนเล่มของดันดาดันเนี่ยมันสนุกมากนะครับ ยิ่งความวายป่วงในแอนิเมชันทำให้เห็นแบบชัดเจนเป็นรูปธรรมมากขึ้นนะฮะ ก็ยิ่งรู้สึกว่าชอบ เรื่องนี้มากๆนะครับ เป็นการ์ตูนในปี 2024 ที่ผมชอบมาก หนึ่งเรื่องที่ผมจะพูดเอาไว้นะครับในปีนี้นะครับ เรื่องต่อมานะครับ เรื่องต่อมาก็จะเป็น ภาคต่อนะครับของแอนิเมชันอย่าง Re:Zero นะครับ ที่ผมเนี่ยเคยได้ทำเกี่ยวกับพระเอกสุดกากไปนะฮะ คลิปวิดีโอหนึ่งนะ เกี่ยวกับซูบารุนัตสึกินะครับ แต่ว่า ปีนี้นะฮะ 2024 นะครับ ใน Re:Zero ภาค 3 นะครับ ที่เหล่า บรรดาสมุนนะฮะ ลัทธิแม่มดต่างๆเข้าเมืองมาเนี่ย รู้สึกว่าซูบารุเนี่ย ทั้งการปราศัยเอ่ยนะฮะ หรือว่าการกระทำอะไรต่างๆของมัน ผมรู้สึกว่ามันเท่ขึ้นมากๆนะครับ แล้วก็มีการพัฒนาการไปในทางที่ดีขึ้น อย่างเช่นการใช้ชงใช้แส้อะไรในการ ต่อสู้นะครับ ถึงแม้ก็รู้แหละว่ามันเป็นคนธรรมดาสู้ได้ไม่ดีนักนะฮะ ต้องอาศัยชาวบ้านเข้ามาช่วยอยู่ตลอด แต่ว่าก็นับว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีที่ซูบารุ ซูบากินะฮะ ของเราเนี่ย ใช่ซูบากิหรือเปล่านะ <laughs> นามสกุลจำผิดจำถูกนะฮะ นัตสึกิซูบารุนะฮะ ได้ขึ้นทะยานเป็นพระเอก ในภาค 3 อย่างสมบูรณ์แบบแล้วนะฮะ ในภาคนี้นั่นเองนะครับ กับอีกเรื่องหนึ่งที่ผมให้ความชื่นชมชื่นชอบเป็นพิเศษนะครับ ก็ เป็นการ์ตูนที่มาจาก ค่ายสดใสวัยรุ่นชอบอย่าง แชงกิล่าฟอนเทียนะครับ ที่มันทำแอคชั่นได้ดีนะครับ แล้วก็พระเอกเนี่ย มันไม่ได้แบบว่าเทพจนแบบเวอร์เกินนะฮะ เหมือนแบบบางเรื่องที่พระเอกมันเทพมากๆนะครับ แต่ว่ามันใช้หัวสมองในการแก้ไขปัญหา ต่างๆในการเล่นเกมนะครับ ซึ่งสุดยอดมากๆนะครับ ผมค่อนข้างชอบพล็อตแบบนี้นะฮะ ทั้งที่มันซ้ำเกลอนั่นแหละ แต่ว่าพระเอกเรื่องนี้จะต่างออกไปหน่อยตรงที่ว่า เขาจะใช้ความสามารถของตัวเอง ต่อให้อับจนหนทางขนาดไหน เขาก็จะใช้ความสามารถของตัวเองแก้ไขปัญหานั้นแบบสร้างสรรค์นะครับ ก็ เป็นอีกเรื่องหนึ่งของ ปีนี้นะครับ แชงกีล่าฟอนเทียที่ผมชอบนะ แล้วก็ ก่อนหน้านั้นนะครับ ฉายทางช่อง Muse Thailand เหมือนกันนะครับ ในตอนประมาณ น่าจะกลางปีหรือต้นปีนะครับ คทาและดาบแห่งวิสโตเรียนี่ก็เป็นการ์ตูนอีกเรื่องหนึ่งที่ พอทำเป็นแอนิเมชันมาแล้วมันไปสุดมากๆนะครับ สีสัน นะครับ การเคลื่อนไหวของแอนิเมชันอาจจะไม่ได้ถึงกับ UFO Table ของคิมิสึโนะไยบะ แต่ว่า ก็ค่อนข้างสนุกทางด้านเนื้อเรื่องมากๆนะครับ แล้วก็ มีความแบบภาพสวยอะไรสวย บวกเข้าไปด้วยสำหรับแอนิเมชันในการต่อสู้นะครับ ดนตรี sound เนี่ยก็ปลุกเร้าอารมณ์มากนะฮะ ผมก็ชอบมากๆนะครับ กับอีกเรื่องนะฮะที่เป็นแนวเขาเรียกอะไรกีฬานะฮะ ตอนนี้มันก็กึ่งๆกีฬากึ่งๆแอคชั่นหรือเปล่านะฮะ มีการ เข้าโซนเหมือนกับคุโรโกะโนบาสเกตซะด้วยนะฮะ เรื่องนี้หลายคนบอกว่าแอนิเมชันเนี่ยมันดูแย่นะครับ มันดูเหมือนภาพ PowerPoint <laughs> อะไรประมาณนั้นนะฮะ แต่ถึงใครจะว่าอะไรอย่างนั้นก็แล้วแต่นะฮะ ผมก็ยังคงเชียร์เรื่องนี้นะครับ แล้วก็ดูเรื่องนี้อยู่ดีนะครับ กับ Blue Lock นะฮะ ซีซั่น2นะครับ ผมชอบมากๆเลยสำหรับแบบ ฟุตบอลเรื่องนี้นะ มันแตกต่างจากคนอื่นมากจริงๆนะ แล้วมันก็ทำให้รุ้นทำให้สนุกอยู่ ตลอดเวลานะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือเล่ม manga เองหรือว่า ทางแอนิเมชัน เองก็ตามนะครับ แม้ภาพจะดูเป็น PowerPoint หน่อยในภาคนี้ที่คนบ่นๆกันนะครับ แต่ว่าผมก็ รู้สึก ยังชื่นชอบเรื่องนี้อยู่มากๆนะครับนะฮะ ต่อมาเนี่ย ก็จะเป็นแอนิเมชันยอดแย่นะฮะ สำหรับผมนะ ก็มีเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องที่มีชื่อว่า อยู่คนเดียวอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ผมจำชื่อไม่ได้นะฮะ เกี่ยวกับว่าอยากจะอยู่คนเดียวมีพลังเยอะ พระเอกชื่อฮารุกะประมาณนั้นนะฮะ ตอนแรกก็โอเคทรงดีอยู่ แต่ตอนหลัง ทรงแย่มากๆนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ประทับใจมากๆในปีนี้นะครับ นั่นก็คือ โนเอล สตอเรน นะฮะ ที่เป็นเรื่องราวของชายหนุ่มผู้จะพาทีมนะฮะไปเลกาเรียนะฮะ นักเจรจาสุดโหดกับ การสร้างแคลนสุดแกร่งนะฮะ เป็นพระเอกที่แหกขนบทุก ขนบของพระเอกเลยนะฮะ ดู โคตรร้าย โคตรโกง โคตรอันตรายนะฮะ ซึ่ง เรื่องนี้ ผมก็ชอบมากๆอีกเรื่องหนึ่งนะครับ และที่จะพลาดอีกเรื่องนี้ไปไม่ได้เลย นั่นก็คือไครอันเดย์นะครับ จากเรื่องวิญญาณคร่ำครวญอยากวางมือแล้วเนี่ย มันออกจะแนวกาวๆหน่อย แต่ว่าก็สนุกมากๆนะครับ ผ่านให้นึกถึงตอนต้นปีที่มีการ์ตูน แอนิเมชัน ฉันจะแพรี่ให้หมดเลยนะครับ ผมก็ชอบเช่นเดียวกันนะครับ ในปีนี้ก็จะมีการ์ตูนพวกนี้แหละที่ผมรู้สึกว่าชอบนะครับ แล้วก็มีเรื่องหนึ่งที่ ไม่ค่อยชอบ อย่างที่ว่าไปนะครับ ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆเนี่ยชอบการ์ตูนเรื่องอะไรในปีนี้กันบ้างนะครับ ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ วันนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายที่ผมได้คุยกับทุกท่านนะครับ แล้วก็ได้อำลาทุกท่าน ในปีเก่านะครับ ไปยังปีใหม่นะครับ แม้ตัวผมจะไม่ค่อยมีเรื่องราวดีๆในปีนี้สักเท่าไหร่นะฮะ แต่ก็หวังว่าปีหน้า จะถูกหวยนะฮะ รางวัลที่1ก็ยังดีนะฮะ ผมก็จะได้ไปจัดการหนี้สินอะไรให้หมด แล้วก็ จะสบายขึ้นเยอะเลยนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะถูกหวยนะฮะ 2,000 1,000 อะไรก็ได้แล้วแต่นะครับ มีความสุขในปีใหม่นี้ และก็ขอบคุณที่ติดตามช่องนี้มานะครับ จนปี 2024 แล้วนะครับ กับ Memory Dream Fun นะครับ สวัสดีครับ